สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ แอดมินสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube แล้วก็หนูน้อยแฟนเพจทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ตามต่อลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาหลุดนะคะเด่นเจ็ดและแปดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ด เข้าแค่เลขเด่นวิ่งรูดเด้อท่านผู้ชมได้เฉพาะสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ ตามต่อ หรือว่าจะรับชมเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักผ่านท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจซื้อหวยทักไลน์นะคะ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม สนใจซื้อหวยทักไลน์เด้อค่ะเด้อ มารับชมแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางเลขลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นจับวินนะคะ ห้าหกศูนย์ หนึ่งสองสามนะคะเลขเด่นจับวินนะคะเด่น เด่นห้าและหกวิ่งรูด หกนะคะ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่จับเป็น จับเองได้เลยเด้อค่ะเด้อ ห้าหกศูนย์หนึ่งสองสาม ชุดเต็มสิบห้าคู่วินนะคะบนล่างไปกลับไม่ขาดทุนเด้อค่ะเด้อ เด่น ห้าและหกวิ่งหกรูดหกนะคะ สิบห้าคู่วินห้าหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หก สอง หกสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสามและสองสามนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ มักชอบกดติดตาม บ่มักผ่านเนาะค่ะเนาะ หกคู่เด่นเน้นเจาะ นะคะ หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง หกสาม ห้าศูนย์และ ศูนย์สามนะคะ แนวทางลาวพัฒนาเด้อท่านผู้ชม ลาวพัฒนาชุดฮานอยมัดรวมนั้นท่านผู้ชม ชุดเป็นฮานอยมัดรวมนั้นก็เข้าลาวพัฒนาบ่อยนะคะ งวดที่ผ่านมานั้น ชุดฮานอยมัดรวมสามตัวแตกด้วยค่ะเด้อ สามตัวแตก ลาวพัฒนา เอาแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ หากท่านใดสนใจจะซื้อหวยนะคะทักไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะเด้อทักไลน์รับลิงก์สมัครนะคะเอาต่อมาหากท่านใดจะสั่งยาสีฟันกาแฟด้วยค่ะเด้อ หากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะแอดมินน้อยมียาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ด้วยค่ะเด้อท่านผู้ชม ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะสำหรับกาแฟเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยขอแจ้งราคากาแฟ เด้อค่ะเด้อกาแฟโมโน ราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทเหลืออยู่แค่กล่องเดียวนะคะ ส่วนขาวชะงมราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทสั่งได้ถึงสิ้นเดือนเด้อค่ะเด้อ หลังจากสิ้นเดือนนี้โมโนและขาวชะงมปรับราคาเป็นกล่องละสองร้อยหกสิบบาท เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าปีนี้ทางบริษัทปรับราคากาแฟขึ้นแล้วนะคะบ่ได้ขึ้นสู่ปีเด้อท่านผู้ชมสำหรับกาแฟนะคะเนาะมาถึงช่วงที่ เพิ่นจะปรับขึ้นราคาซื่อๆท่านผู้ชมสิบปีปรับหนึ่งครั้งเด้อค่ะเด้อ เอาหากท่านใดจะสั่งสบู่นะคะเนาะสบู่ กูนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวเน้นถูตัวนะคะ ล้างหน้าได้เน้นถูตัวนะคะ ขนาดต่อก้อนหนึ่งร้อยกรัมเด้อค่ะเด้อ จะมี ชมพูเร่งขาว โสมขมิ้นและน้ำนมข้าวนะคะ ย้ำนะคะระเบิดขี้ไคลทุกสีทุกสูตรนะคะอันนี้คือชมพูเร่งขาวขายดีมาก กับนมข้าวท่านผู้ชมชมพูเร่งขาวแล้วก็น้ำนมข้าวขายดี มากๆเลย โสมขมิ้น ลดกลิ่นกายได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับโสมขมิ้นกลิ่นหอมทุกสีทุกสูตรเด้อค่ะเด้อ ส่งฟรีขั้นต่ำสิบก้อนนะคะส่งฟรีขั้นต่ำสิบก้อน สิบก้อนราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ ตกก้อนละสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะเอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ กาแฟ ยาสีฟัน โทรสั่ง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ แอดมินหนูหน่อยส่งของซูเมอร์เด้อค่ะเด้อ เอา สุดท้ายนี่แอดมินหนูหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่าน พอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ